สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 นะครับ เสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสวันนี้ มีหลายเรื่องหลายประเด็นข่าว โดยเฉพาะช่วงจับกระแสสื่อ ไปดูสิครับว่าสื่อมวลชนบ้านเราวันนี้เขายังเกาะติดอยู่กับเรื่องอะไร เท่าที่ไล่เลียงดูเบื้องต้นเนี่ยก็ยังอยู่ที่เรื่องของการพักโทษของคุณทักษิณชินวัตร วันนี้เองนายกรัฐมนตรี นะครับ ก็ได้พูดถึงเรื่องของคุณทักษิณชินวัตร โดยเฉพาะนะครับ เรื่องที่ได้รับการพักโทษ ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณเศรษฐาทวีสิน ก็บอกว่ากรณีที่มีเสียงสะท้อนว่าการพักโทษของคุณทักษิณ นะครับในเรื่องของ การใช้กฎหมาย บอกว่าการ ที่พูดว่าลักษณะการใช้หลักนิติรัฐสองมาตรฐานแบบอภิสิทธิชน แล้วก็มีการเรียกร้องกันตอนที่คุณทักษิณถูกพิจารณาพิพากษา ซึ่งหลายฝ่ายก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาขณะที่หลายฝ่ายก็เห็นด้วย แต่ถ้ามองย้อนหลังไป10 กว่าปีที่แล้วมาถึงวันนี้ ก็เรียกร้องให้คุณทักษิณกลับมาสู่กระบวนการยุติธรรม และเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาคุณทักษิณก็กลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม คุณทักษิณกลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมคุณทักษิณก็กลับเข้ามาแล้ว กรมราชทัณฑ์เองก็มีการตรวจสอบโรงพยาบาลตำรวจเองก็มีการตรวจสอบคณะกรรมาธิการ รัฐสภาก็เข้าไปตรวจสอบกระทรวงยุติธรรมก็มีมาตรฐานในการตรวจสอบอยู่แล้วใช่ไหมครับ ตอนที่คุณทักษิณถูกพิพากษาไปเราก็เชื่อในระบบ นะครับว่าการดำเนินการโดยกระบวนการยุติธรรมนั้นถูกต้องวันนี้คุณทักษิณเข้าสู่กระบวนการในการที่จะรับโทษและได้รับการยกเว้นเพราะเหตุผล1 2 3 4 5อะไรก็ว่ากันไป ซึ่งก็เป็นกฎหมายที่เขียนไว้อยู่แล้ววันนี้เราจะนะครับบอกว่าวันนี้เราจะต้องมาพูดถึงเรื่องนี้กันทุกวันหรือเปล่า ท่านนายกก็บอกก็ไม่ทราบได้หมายถึงตัวท่านพูดเองแล้วก็ตอบเองนะฮะท่านผู้ฟังครับแต่ทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมาย ต่างคนต่างก็มีความเห็นด้วยกันทั้งนั้นเราอยู่ในสังคมที่มีความเห็นต่างและหลายๆ นะครับและหลายๆเรื่อง และหลายๆเรื่องเองก็มีคนไม่เห็นด้วยกับหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำ และหลายๆเรื่องก็มีคนเห็นด้วยแต่จริงๆแล้วเราอยู่ร่วมกันมากกว่า เราอยู่ร่วมกันด้วยอะไรด้วยกฎหมายและก็เรื่องของกฎหมายก็เป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นทางกระบวนการที่คุณทักษิณถูกพักโทษเป็นไปตามกฎหมายแล้ว แต่ว่าเราเดินไปข้างหน้ากันดีกว่า วันนี้บ้านเมืองเราต้องการการเดินไปข้างหน้าการทำและต้องการที่จะทำอะไรอีกหลายอย่างจากรัฐบาล หรือจากทุกๆภาคส่วน อย่างที่ตัวเรียกว่าเรื่องความขัดแย้งก็ต้องบริหารกันไป นะครับแต่ก็ต้อง ตั้งอยู่บนฐานของความสงบ ซึ่งเรามีพื้นที่อยู่แล้วเรามีสภาอยู่แล้วเรามีสสและนักวิชาการอยู่แล้ว เรามีเวทีที่สามารถพูดคุยกันได้ ใช้เวทีที่ปลอดภัยดีกว่านี่ ทางด้านของนายก รัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินว่าไว้อย่างนั้นนะครับ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือวันนี้เราหันมาดูเรื่องหนี้สินดีกว่า รวมไปจนถึงปัญหาเรื่องยาเสพติด ซึ่งเราจะเห็นว่าตรงนี้เองมันเป็นปัญหาอยู่ นะฮะอันนี้เรื่องที่พักตัวคุณทักษิณนะท่านนายกก็ ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ท่านนายกบอกอย่างนี้นะครับบอกว่า ถ้าจะถามว่าผมรู้สึกอย่างไร หลังจากที่คุณทักษิณ ได้รับการพักโทษ รู้สึกอย่างไรเรื่องสถานการณ์เมืองจะเริ่มร้อนขึ้น แล้วก็มีการพูดไปถึงเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีที่อาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ คุณเศรษฐาบอกมันก็ร้อนขึ้นทุกๆวันแหละ ทุกเรื่องก็ร้อนหมด อย่างที่บอกพื้นฐานทุกวันนี้ก็คือปัญหาเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญ การใช้งบประมาณก็ยังใช้ไม่ได้หากเรามีเงินในกระเป๋าทุกคนก็อยู่ดีกินดี ชีวิตมีความสุข และก็ได้รับการดูแลขั้นพื้นฐานจากรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาที่ดีสาธารณสุขที่ดี แต่วันนี้เรื่องของภาวะที่ร้อนแรงขึ้นทุกวัน นะครับ แต่วันนี้เรื่องของภาวะที่ร้อนแรงขึ้นทุกวัน และถ้าอยากจะหลีกเลี่ยงคำที่ว่าจะเป็นนายกคนที่สองคนที่สาม ดาวไม่มีแสงหรืออะไรสักอย่าง มันเป็นเรื่องเดียวกันเมื่อกี้นี้ นะครับ ก็คือสื่อไปถาม ว่ากังวลไหมอะไรแกบอกแกถ้าฟังจากที่ตอบก็บอกไม่ได้กังวล อย่าไปเปรียบเทียบอะไรเลย นะครับไม่ต้องเปรียบเทียบ เรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี ซึ่งเรื่องนี้ก็ถามกันมาเยอะแต่จริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยรัฐมนตรีพรรคร่วมเองทำงาน ซึ่งก็เห็นอยู่ นะครับว่าทุกคนตั้งใจทำงานในการที่จะแก้ปัญหาประชาชนเพราะฉะนั้น ยังไม่มีการปรับ ไม่ปรับ และก็ไม่ต้องถามทุกอาทิตย์ ท่านนายก แต่ก็บอกมาแบบนี้นะฮะ เอา ไปดูเรื่องของ อดีตรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยปัจจุบันเนี่ยนั่งอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั่นก็คือนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านก็บอกว่า ในกรณีที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงอาการป่วยของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ทำให้เกิดการตั้งคำถาม และก็เปรียบเทียบกันถึงทักษิณโมเดล ในการที่จะไม่ต้องรับโทษในเรือนจำ ต้องว่าไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นกฎหมาย ในการกำหนดโรคหรือความเห็นของแพทย์ที่ ผู้ดูแลนะครับแพทย์ที่ดูแลจะต้อง นะครับเป็นคนนำเสนอ ในอาการป่วยนั้น ซึ่งตามกฎหมายของกรมราชทัณฑ์และวิชาชีพทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องไปรองรับ สาธารณสุขไม่ได้มีอำนาจหน้าที่เข้าไปกำหนดประเภทหรือชนิดของโรคที่เข้าข่ายในการที่จะรับพักโทษหรือไม่ได้รับพักโทษต่างๆถ้าไม่มีกฎหมายรองรับตรงนี้สาธารณสุขก็ไม่สามารถดำเนินการได้ คุณหมอชลน่านบอกว่าสาธารณสุขสามารถออกความเห็นว่าความรุนแรงของโรคแค่ไหนควรจะอยู่ในเรือนจำ จะอยู่ในเรือนจำอันนี้ก็ต้องดู แล้วก็เป็นหน้าที่ที่แพทย์ ที่เกี่ยวข้องในต่อโรคนั้นๆเนี่ย ก็จะต้องทำหน้าที่และปฏิบัติตามหน้าที่พระราชบัญญัติพรบประกอบวิชาชีพเวชกรรมตามจรรยาบรรณและจริยธรรมของแพทยสภาที่ แพทย์ทุกคนเป็นสมาชิก คุณหมอชลน่านบอกว่าตัวท่านเองนั้นก็เป็นนายกสภาพิเศษของแพทยสภา หากมีประเด็นอะไรที่จะนำเข้าสู่การประชุมพิจารณา ก็จะต้องนำเข้าสู่ สาธารณสุขไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ตรงนั้นในการที่จะ ไปแทรกแซงหรือออกความเห็นให้กับแพทย์ทั่วไป หรือไปวิพากษ์วิจารณ์ นายแพทย์ชลน่านบอกว่าเหตุการณ์ได้พักโทษของคุณทักษิณเนี่ย ในการกำหนดจะมีองค์กรที่ปรึกษาหารือและเป็นคณะกรรมการด้านทางการแพทย์กำหนดไปให้ซึ่งไม่ได้ขอความเห็นจากสาธารณสุข ซึ่งการได้รับยกเว้นโทษจะมีองค์กรแพทย์ที่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาเหมือนกับคณะกรรมการที่จะตัดสินว่าพักโทษหรือไม่พักโทษก็จะมีองค์ประกอบของเขา เนี่ยนะฮะคุณหมอชลน่านว่าไว้อย่างนั้นส่วนที่มีข้อสงสัยและถามกันอยู่บ่อยครั้ง นะครับว่าคุณทักษิณป่วยจริงหรือไม่ อาการหนักแค่ไหน นายแพทย์ชลน่านบอกไม่รู้เพราะไม่ได้เป็นคนตรวจคุณทักษิณนะฮะ เรื่องนี้ไปดูความเห็นของนักวิชาการทางการเมืองบ้างอาจจะตอบคำถามหรือตอบข้อสงสัยที่ว่านับต่อแต่นี้ไปการเมืองไทยจะเป็นยังไงจะมีนายกสองคนไหม นะครับมันจะมีเรื่องของการแทรกแซงในการทำงานของรัฐบาลไหมหรือว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทย นะครับอาจจะมี ในส่วนของ การที่จะต้องพูดถึงมุ้ง นะครับของคนที่รับการพักโทษมุ้งของ คุณเศรษฐานู่นนี่หรือไม่เนี่ยนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์เขามองอย่างนี้ รองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรอิสระชัยแม่ อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชถ้าใครที่ติดตามเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสก็คงจะทราบว่า เราก็เคยเชิญอาจารย์ยุทธพร มาร่วมพูดคุยในรายการกันหลายครั้ง ถ้าอาจารย์ยุทธพรบอกอย่างนี้บอกว่า กรณีหากมีสสไปเยี่ยมคุณทักษิณ ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า เรื่องนี้ ไม่ถือว่าเป็นเรื่องผิด จริยธรรมข้าราชการการเมือง เพราะเป็นการพบปะผู้คน ตราบใดที่คนไปเยี่ยมไม่ได้ใช้อำนาจหน้าที่ในการช่วยเหลือต่างๆแต่หากจะมีการร้องเรียน นะครับแต่หากจะมีการร้องเรียน ก็จะร้องได้ทุกเรื่องอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ถือเป็นความผิดที่เข้าข่ายเพราะการไปเยี่ยมไม่ใช่การไปร่วมสนับสนุนหรือกระทำความผิด อาจารย์ยุทธพรบอกว่าคุณทักษิณเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำหรือวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองต่างๆแล้วก็ตรงนี้ ถ้าคุณทักษิณสามารถให้คำปรึกษาแนะนำได้อาจจะการเป็นการเข้ามาปรับประสิทธิภาพของรัฐบาลและช่วยทำให้การทำงานในระบบราชการไร้รอยต่อมากขึ้นแต่คงไม่ได้มากแต่ไม่ได้มายกเครื่องรัฐบาลอย่างแน่นอนนะ ถ้าอาจารย์ยุทธพรยังบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก และคิดว่าคุณทักษิณเองคงจะไม่รับ ถ้าเผื่อในส่วนของนายกรัฐมนตรีหรือสสพรรคเพื่อไทย นะครับ ไป กดดันที่จะให้มีการแต่งตั้ง คุณทักษิณ เป็นที่ปรึกษา ในคณะทำงานของรัฐบาลหรือของพรรคเพื่อไทย นะครับคุณทักษิณก็คงจะไม่เห็นด้วยแม้ว่าจะมีการกดดันจากสส ท่านอาจารย์ยุทธพรบอกว่าคุณทักษิณก็มีบารมีมากอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งอะไร อันนี้ก็มองในมุมนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน ท่านอาจารย์ยุทธพรบอกว่าการมาของคุณทักษิณจะทำให้กระแสต่อต้านถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็คิดว่ามันไม่ง่ายเพราะวันนี้การเมืองไทยก้าวข้ามคุณทักษิณไปเยอะแล้ว แต่เปลี่ยนเป็นการต่อสู้เชิงอุดมการณ์ซึ่งคุณทักษิณอาจจะเป็นตัวแสดง หนึ่งท่ามกลางการแบ่งขั้วแต่ไม่ใช่ตัวหลักอย่างที่ผ่านมาในอดีตนี่ มุมมองของคณะ มุมมองของนักวิชาการ คณะรัฐศาสตร์สุโขทัยธรรมาธิราชท่านอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยนะครับ ก็ให้มุมมองไว้น่าสนใจเลยทีเดียวในมิติทางการเมือง เอาไปดูเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตกันหน่อยนะวันนี้ก็มีความคืบหน้าอีก ท่านนายกเศรษฐา บอกว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ต เป็นนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตที่รัฐบาลพยายามจะออกมาให้เร็วที่สุดแต่ตอนนี้ดูเหมือนมันจะสะดุด นะครับอย่างที่บอกไปมีทั้งข้อเสนอแนะของกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.แล้วก็ข้อเสนอของกรรมการกฤษฎีกา ซึ่งหลายคนก็เสนอมา เราก็ต้องฟัง ถ้าผมไม่รับฟังเดี๋ยวพวกท่านก็ มาบอกว่า ทำไมไม่รับฟังก็พยายามทำให้อยู่ในกรอบเวลาให้ได้โดยเร็วที่สุด ซึ่งเพราะว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกแล้วว่าเพิ่งเห็น นะครับเพิ่งเห็นข้อมูลลับก็ขอเวลาซึ่งตนยินดี มีอะไรก็บอกก็ยินดีรับฟัง นะก็ล่าสุดเนี่ยตอนนี้ก็มีข่าวว่าผู้ว่าแบงค์ชาติขอเวลา นะครับในการที่จะศึกษาข้อมูลลับ แล้วก็ทางด้านของ ท่านนายกเศรษฐาก็บอกว่า กำลังเร่งพิจารณาอยู่ นะครับเร่งพิจารณาอยู่ แต่ยืนยันนะครับว่าจะไม่มีปัญหาอะไรประชาชนจะได้ใช้ เงิน 10,000 บาทจากโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตแน่นอนอ่ะเนี่ยก็คาดหวังกันแบบนั้นนะฮะ หลายคนก็คาดหวังหลายคนก็ตั้งตารอแต่บางคนก็บอกเอ๊ะถ้ากู้เขามาแจก ไม่เอาดีกว่าไหมนะมันก็มีประเด็นอยู่เหมือนกันมีความเห็นต่าง ไปดูเรื่องนี้หน่อยนะครับพูดถึงเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทแล้วพูดถึงการกู้เงินมาแจกเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็ต้องมาดูข้อมูลตรงนี้ด้วย ว่าด้วยหนี้สินของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นหนี้นอกระบบ ปลัดกระทรวงมหาดไทยคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญ ก็พูดถึงการลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย บอกว่า ตอนนี้มีประชาชนมาลงทะเบียนแล้ว 144,429 รายมูลหนี้รวม 10,326 นะครับ 10,326 ล้านบาทกว่าๆเป็นการลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ 120,518 รายและการลงทะเบียนหน้าศูนย์ในการแก้ไขหนี้นอกระบบ 23,911 ราย รวมเจ้าหนี้ที่เข้าสู่กระบวนการในการ เจรจาไกล่เกลี่ยแล้วเนี่ยนะครับรวมทั้งหมด 114,995 คน ซึ่ง ในส่วนของ การ แบ่งจังหวัดแล้วจดเป็นสถิติเนี่ย ก็บอกว่า อันดับหนึ่งที่มีผู้ไปลงทะเบียนในการที่จะเข้าสู่กระบวนการแก้หนี้สาธารณะเนี่ยประทานโทษหนี้นอกระบบเนี่ย กรุงเทพมาอันดับหนึ่ง นะครับ ในส่วนของคุณสิทธิพงศ์บอกว่าสำหรับข้อมูลในการไกล่เกลี่ยนะครับในการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบทั่วประเทศเนี่ยพบว่ามีลูกหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยแล้ว 24,530 ราย ไกล่เกลี่ยสำเร็จ 15,236 ราย พบมูลหนี้ นะครับก่อนการไกล่เกลี่ยเนี่ยนะครับ 2,250 ล้าน กว่าบาท หลังการไกล่เกลี่ยแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีมูลหนี้ 1,525 ล้านกว่า เนี่ยนะนี่เขาชี้ให้เห็นเลย แล้วก็ต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่น่าชื่นชมเรื่องของการ แก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบและในระบบนะฮะ คุณสุทธิพงศ์บอกว่านอกจากนี้คุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็ได้ออกมาเน้นย้ำให้ทุกอำเภอดำเนินการจัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้อย่างน้อยเดือนละ4 ครั้ง หนุนเสริมเพิ่มเติมจากตลาดนัดแก้หนี้ระดับจังหวัดที่มีการจัดเดือนละครั้งโดยบูรณาการกับทุกภาคส่วน ทั้งรัฐและเอกชน รวมถึงสถาบันการเงิน ที่เราจะพยายามที่จะทำให้เป็นเหมือน one stop service ในการแก้หนี้นอกระบบแบบเบ็ดเสร็จจุดเดียวซึ่งประชาชนที่มาลงทะเบียน และร่วมกิจกรรม ตลาดนัดแก้หนี้ภาครัฐจะได้ทำการให้ความช่วยเหลืออย่างถูกต้องครบถ้วนและรวดเร็วซึ่งจากการดำเนินการที่ผ่านมามีผลตอบรับอย่างดีและสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนได้จริงรวมถึงประชาชนที่ไม่ได้เป็นหนี้นอกระบบก็สามารถ เข้ามารับคำปรึกษาจากสถาบัน นะครับจากสถาบันการเงิน เช่นการปรึกษาเรื่องสินเชื่อเพื่อการลงทุนการประกอบอาชีพ รวมไปถึงการแก้ไขหนี้นอกระบบในเชิงป้องกันอีกทางหนึ่งตรงนี้เอง รัฐก็เข้าไปสนับสนุนแล้วนี่เราพูดถึงเรื่องของ นโยบายของรัฐนะครับ เรื่องของการ แก้ปัญหาหนี้สิน นะครับแก้ปัญหาหนี้สินนอกระบบซึ่งรัฐบาลเขาพยายามทำอยู่ นะฮะ มาดูอีกสักเรื่องหนึ่ง นะ อ๋อก่อนจะไปถึงตรงนั้นไปดู รายละเอียดตรงนี้หน่อย จำนวนหนี้เนี่ย 24,530 รายไกล่เกลี่ยสำเร็จ 15,236 รายประสงค์ที่จะดำเนินคดี279 ราย นี่ก็ไปถึงเรื่องของการ แสดงเจตจำนงในการที่จะ เอาผิดกันทางกฎหมายแล้วแต่ไม่รู้ว่า ในส่วนตรงนี้เนี่ยเจ้าของเงินกู้ จะดำเนินการทางกฎหมายกับผู้กู้หรือผู้กู้จะดำเนินการ ทางกฎหมายกับผู้ปล่อยกู้อันนี้น่าสนใจนะ <laughs> เพราะว่า มันมีปัญหาแย้งย้อนก็หล่อเรื่องของการคุกคามในการทวงหนี้หรือแม้แต่ ในส่วนของการเก็บหนี้เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนี่ก็เป็นประเด็นที่อาจจะนำไปสู่การ ส่งให้ทางเจ้าที่ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายนะครับ มาดูเรื่องของ ฝุ่น PM 2.5 ตอนนี้ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รองนายกอนุทินชาญวีรกุลบอกว่าตอนนี้ได้กำชับผู้ว่าการทุกจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ปฏิบัติการเชิงรุกนะครับปฏิบัติการเชิงรุกก็คือหยุดการเผาซึ่งเป็นต้นเหตุทำให้เกิด PM 2.5 แล้วก็ต้องบอกว่าต้องตรวจตากัน อย่างถ้วนถี่ในแต่ละวัน ไม่สามารถที่จะปล่อยพื้นที่ให้นำไปสู่เรื่องของการเผา นะครับแล้วก็สร้างหมอกควัน ขึ้นสู่ นะครับ ในส่วนของอากาศแล้วก็ เป็นปัญหาของฝุ่น PM 2.5 นี่ตอนนี้ก็มหาดไทยสั่งเลย ให้เฝ้าระวัง ตามหมู่บ้านต่างๆในตำบลต่างๆถ้าพูดจริงแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของการเผาเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ ช่วงเนี้ย นอกจากไฟป่าก็ถือว่าเยอะแต่ปัญหาใหญ่เนี่ย ในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ย ถ้าเรา นั่งสังเกตเนี่ยเราก็จะรู้ว่า ปัญหาฝุ่น PM 2.5 เนี่ยไม่จะมาจากการเผาหญ้าเผาเศษสิ่งวัสดุเหลือใช้ 1ควันท่อไอเสีย แล้วก็ ตึกรามอาคารบ้านช่องเนี่ย มันเป็นปัญหาต่อ การพัดผ่านของลม เพราะว่ามันเต็มไปด้วยตึกแออัด นะฮะแล้วก็ควันท่อไอเสียออกมาก็มันก็ปกคลุม นะครับในส่วนของ ชั้นอากาศไว้ ไม่ให้เผยแพร่กระจายไปได้ นี่ก็คือเรื่องของความคืบหน้าในการแก้ปัญหา PM 2.5 ของรัฐบาล แต่ไม่รู้ว่าจะคืบหน้าแต่ข่าว แต่ไม่ได้สามารถคืบหน้าในทางปฏิบัติด้วยหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ขีดเส้นใต้แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถามไว้เอาละพักกันสักครู่นะครับในช่วงแรกนี้พักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันต่อในเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ครับ